รู้ไหมจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่โรมัน ไม่ใช่จีน แต่คือจักรวรรดิมองโกล และผู้นำผู้สร้างมันขึ้นมา ก็คือชายคนนี้ เจงกิสข่าน เขาเกิดในชื่อเตมูจิน ลูกชายหัวหน้าชนเผ่ามองโกลเล็ก ๆ แต่ชีวิตไม่ได้ง่าย พ่อถูกวางยาตาย ถูกชนเผ่าอื่นทอดทิ้ง เขากับแม่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในทุ่งหญ้าอันโหดร้าย แต่จากเด็กที่ถูกทอดทิ้ง เตมูจินกลับรวมเผ่ามองโกลได้สำเร็จ และกลายเป็นเจงกิสข่าน หรือข่านผู้ยิ่งใหญ่ เขาสร้างกองทัพม้าที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลก ตีจีนแตก ยึดเปอร์เซีย บุกถึงยุโรป มองโกลกลายเป็นจักรวรรดิที่กินพื้นที่กว่า 22% ของผิวโลก แต่เจงกิสข่านไม่ใช่แค่คนโหด เขาวางระบบกฎหมาย เปิดเส้นทางการค้า และให้เสรีภาพศาสนา จากเด็กที่ถูกทอดทิ้ง กลายเป็นผู้นำที่โลกทั้งโลกต้องจารึกชื่อเจงกิสข่าน